โอ้ย
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
แอปรวมยกแผง มาซื้อปลั๊กเหรอครับ
มาซื้อข้าวมันไก่มาค่ะ
โอ้โห ปากดีซะด้วย
ปากหวานค่ะลองไหมคะลองไหมคะลองไหมคะ
ปากหวานเราไหมคะโอเคจบแล้วหนึ่งแก๊กมา โอเคฝั่งนู้นต่อเลย
ขอโทษค่ะบังเอิญอีกแล้ว
ตอแหลไอ้ดอก บังเอิญเลยมึงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแค่สะดุดมาจะมาปึ๊บให้กูได้ซีนโรแมนติกจีบกูไง
หล่อนะแต่ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมถึงไม่ใช่หลอกนี่ทำไมถึงไม่ใช่
ติดอ่างด้วยแล้วก็ปากก็แบบว่ากระตุกข้างเดียวอ่ะกระตุกข้างเดียวอ่ะ
โอ้ย ติดอ่างและกระตุกข้างเดียวเอางี้ เดี๋ยวไปเคลียร์ข้างนอก
มาดีตัวต่อตัวเสื้อผ้าไม่เกี่ยว
เฮ้อ
ไปเลยเดี๋ยวเอาให้ร้องขอชีวิตเลย
โอ้